สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริยาลิมังสา
และดิฉันนางสาวกัสมาคีรีรัตน์
ทุกคนเห็นอะไรด้านหลังไหมคะ พวกเราอยู่กันที่
เงือกทองจังหวัดสงขลา
เมื่อกล่าวถึงประวัติของเงือกทองสงขลา ซึ่งตั้งอยู่บนโขดหินธรรมชาติของชายหาดแหลมสมิหลา เขตเทศบาลนครสงขลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2509 เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมและถ่ายภาพอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2509 เมื่อแล้วเสร็จจึงนำมาตั้งบนโขดหินที่แหลมสมิหลา จนเป็นสัญลักษณ์มาจนถึงทุกวันนี้
ทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมชาวสงขลาเนี่ยถึงได้ปั้นรูปปั้นนางเงือกตนนี้ขึ้นมา อยากรู้ไหมเอ่ย
ถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้ว งั้นเราไปฟังนิทานเรื่อง
เงือกทองสงขลา
ไปกันเลย
นิทานเรื่องเงือกทองสงขลา ณ หาดสมิหลามีรูปปั้นนางเงือกนั่งสางผมยาวสลวยอยู่บนโขดหินธรรมชาติ และในบริเวณนั้นมีหาดทรายสวยสีขาว ริมทะเลงามมีเกาะหนูเกาะแมวเป็นฉากหลัง โดยรูปปั้นนางเงือกที่ตั้งอยู่ณหาดสมิหลาแห่งนี้ มีตำนานเล่าขานกันว่า มีชาวประมงกำลังออกเรือหาปลาอยู่กลางทะเล ซึ่งเป็นอาชีพที่เขาทำเป็นประจำทุกวัน วันหนึ่ง ในขณะที่ชาวประมงกำลังแล่นเรือหาปลา สายตาเหลือบมองไปเห็นหญิงงามผู้หนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายมนุษย์ แต่มีเรือนร่างท่อนล่างที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ เอ๊ะ นั่นมันคืออะไร ทำไมดูแปลกประหลาดจัง ด้วยความนึกสงสัย ชาวประมงจึงรีบแล่นเรือเข้าเทียบฝั่งทันที เมื่อเรือเข้าเทียบฝั่งแล้ว ชาวประมงจึงรีบเร่งเท้าเดินไปยังโขดหิน ที่มีหญิงงามผู้นั้นกำลังนั่งสางผมยาวสลวยของตัวเองอยู่ ทันใดที่ชาวประมงเดินเข้าไปใกล้หญิงงามผู้นั้น ทั้งสองสบตากันด้วยสีหน้าท่าทางที่ต่างฝ่ายต่างตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ชาวประมงยืนนิ่งด้วยความตกใจแล้วอุทานขึ้นว่า เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงมีหน้าตาคล้ายมนุษย์ และทำไมเรือนร่างท่อนล่างของเจ้าถึงคล้ายหางปลาเหมือนอย่างนางเงือก ในขณะเดียวกันนางเงือกก็มีท่าทางที่ตกใจกลัวชาวประมง จึงรีบหนีลงทะเลไป โดยลืมหวีทองคำของตนไว้ ชาวประมงเห็นดังนั้นก็เก็บหวีทองคำที่วางอยู่บนโขดหิน แล้วนึกคิดอยากจะให้คืน เพราะคิดว่าต้องเป็นสิ่งของสำคัญของนางเงือกตนนั้นแน่นอน ชาวประมงนั่งรอนางเงือกตนนั้นที่หาดนั้นเสมอ วันแล้ววันเล่าด้วยความหวังว่านางเงือกจะกลับมาเอาหวีทองคำของตน แต่สุดท้ายแล้วนางเงือกก็ไม่ปรากฏกายให้ชาวประมงเห็นอีกเลย ชาวสงขลาจึงคิดปั้นนางเงือกเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์นี้ขึ้น
นิทานก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันไหมเอ่ย และทุกคนเนี่ยได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ
นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดไว้ว่า คนเราควรมีความซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ควรเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง มีจิตสำนึกในการรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อให้สังคมน่าอยู่และสงบสุขต่อไป
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
You still gotta think about me. Take you.